สวัสดีค่ะเพื่อนๆ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งติดตามยายเพ็ญด้วยนะคะ ยายเพ็ญมาบวชชีหนึ่งพรรษาค่ะ และได้มีโอกาสไปปฏิบัติธรรมกับครูบาอาจารย์ กับแม่ชีที่มาบวชด้วยกันค่ะ หรือว่าโครงการประชาบดีค่ะ และพระอาจารย์ท่านพาไปนั่งสมาธิในป่า และก็เดินจงกรมค่ะ ได้มีโอกาสถ่ายโบสถ์สวยๆ โบสถ์เก่าแก่สมัยไวกิ้ง มาฝากให้เพื่อนๆได้ชมด้วยค่ะ ส่วนข้อมูลนั้นคือลืมถ่ายมาค่ะเพื่อนๆ ขาออกมันอยู่หน้าประตูก็เลยไม่ได้ถ่าย ขอโทษทีนะคะ แต่เป็นโบสถ์ที่เก่าแก่มาก อันนี้พศที่เขาเขียนนะคะ พศของเขาศักราชหนึ่งหกเก้าเจ็ดนะคะ อันนี้เป็นด้านหน้าโบสถ์ แล้วอันนี้ทิวทัศน์นอกโบสถ์ค่ะ นอกสถานที่แต่อยู่ในเขตโบสถ์นะคะ เพื่อนๆก็ชมไปนะคะ น่าทึ่งมากเลยค่ะ เก่าแก่มาก ตอนที่พวกเราไปก็มีคนต่างชาติไปชมด้วยค่ะ ก็รู้สึกว่าคนจะเยอะอยู่นะคะ คิดว่าจะไม่มีคน แต่ก็มีคนต่างชาติเข้าไปชมเหมือนกันค่ะ เก่าแก่มาก สังเกตดูได้เลยค่ะ แล้วหินก็มีแต่หินก้อนใหญ่ๆ แล้วก็สร้างหนามากเลยค่ะเพื่อนๆ อันนี้อยู่ด้านในโบสถ์นะคะ ด้านในโบสถ์ม้านั่งก็ยังมีนั่งอยู่เลยค่ะ แต่ไม่ทราบว่าเขาสร้างมาใหม่หรือเปล่า ตามที่ดูแล้วเขาสร้างมาใหม่นะคะ มองมองดู สร้างเพื่อจะให้คนนั่งอาจจะเป็นสัมมนาหรือว่าประชุมหรือว่านั่งคุยเวลาไปไปสัมมนาหรือว่า เอ่อ ให้อินฟูนะคะ ให้ information เนาะที่เขาเรียก ให้ข้อมูลเกี่ยวกับโบสถ์ ดูสิคะเพื่อนๆ น่าทึ่งมากเลยค่ะ พวกเราก็ได้ไปแผ่เมตตาที่นั่นด้วยค่ะ ชมด้วย รู้สึกว่าปิติมากเลย คือได้ไปชมวัตถุโบราณสมัยไวกิ้งค่ะเพื่อนๆ ขอให้เพื่อนๆอนุโมทนาสาธุร่วมกับแม่ชีเพ็ญนะคะ อากาศครึ้มค่ะวันนี้ ฝนไม่ตก ดีเลยค่ะที่ฝนไม่ตก ถ้าฝนตกเราคงไม่ได้ไป อากาศครึ้มไม่มีแดดค่ะ แต่ไม่หนาวค่ะเพื่อนๆ ทั้งพระทั้งแม่ชีนะคะเพื่อนๆ ต้องสลัดยุงออกจากเสื้อผ้า สถานที่ในนี้ยุงเยอะมากเลยค่ะ ไม่เคยเห็นคิดว่าที่นอร์เวย์ไม่มียุง พระท่านบอกโอ้ก็ยังมียุงอยู่ ดูที่นั่งสิคะ อันนี้เขาสร้างใหม่มาเพื่อที่จะให้พวกเราเข้าไปนั่งนะคะ นั่งแล้วก็บรรยาย อันนี้ก็เป็นแม่น้ำข้างๆโบสถ์อะค่ะ ไม่ไกลจากกันเท่าไหร่ เดินถึงกันได้ค่ะ เป็นเขื่อนทำไฟฟ้าค่ะ สวยงามไหมคะเพื่อนๆเจอกันโอกาสหน้าคลิปหน้าขอบคุณที่กดไลค์ กดแชร์ และกดกระดิ่ง ติด ติดตามชมยายเพ็ญค่ะ